อิติโคอานันทะ กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสเนโห แปลว่าดูกระอานนท์ ด้วยเหตุนี้แล กรรมจึงชื่อว่าเป็นไรนา วิญญาณชื่อว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พืช ตัณหาเป็นความชุ่มชื้น กรรมดีหรือกรรมชั่วเหมือนไรนา ถ้าบุคคลยังมีกรรมเหล่านี้อยู่ การเกิดใหม่ย่อมมีได้เรื่อยไป เหมือนไรนาอันเป็นที่เพาะปลูก ถ้ากรรมดังกล่าวไม่มี การปฏิสนธิก็ไม่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าพระอรหันต์ ยังมีกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่ทำไว้ในภพก่อนๆจึงได้รับผลในภพสุดท้าย เช่นพระศิวลีมีลาภมาก พระภากุระมีสุขภาพดี หรือพระโรสกติสสะ ไม่อาจฉันอาหารอิ่มท้องสักมื้อหนึ่ง พระโมคคัลลานเถระ ถูกโจรทุบจนเสียชีวิต แต่พระอรหันต์ไม่เกิดอีก เพราะกรรมเก่าไม่อาจส่งผลในภพต่อไป เนื่องจากไม่มีวิญญาณและตัณหาเป็นเครื่องอุปถัมภ์ ตัณหานั้นมีสหายสำคัญ คือมีเพื่อนสนิท ได้แก่กรรม กรรมกับตัณหาประกอบร่วมกันแล้ว ก่อให้เกิดภพใหม่ แต่ตัณหาเป็นเหตุหลัก เพราะเป็นมูลเหตุที่แท้จริงในการก่อกรรม ดังนั้นพระพุทธองค์จึงไม่ตรัสว่า เหตุเกิดแห่งทุกข์คือกรรม แต่ตรัสว่าเหตุเกิดแห่งทุกข์คือตัณหา เพื่อแสดงถึงมูลเหตุของการเกิดทุกข์ ในคำกล่าวว่าวิญญาณชื่อว่าเป็นเมล็ดพืช วิญญาณคือจิต ที่เกิดร่วมกับเจตนา ซึ่งรับเอากรรมเป็นต้นเป็นอารมณ์ ในขณะใกล้จะเสียชีวิต เรียกว่าอภิสังขารวิญญาณ คือจิตที่ปรุงแต่งปฏิสนธิ วิญญาณดังกล่าวก่อให้เกิดปฏิสนธิจิตถัดมา คำกล่าวว่าตัณหาเป็นความชุ่มชื้นหมายความว่า เมล็ดพืชที่ปลูกไว้ในนา ต้องได้รับความชุ่มชื้นจึงจะคงอยู่และเติบโตได้ วิญญาณก็ต้องมีตัณหาที่พอใจกรรมเป็นต้นเป็นอารมณ์ จึงจะก่อให้เกิด ปฏิสนธิจิตต่อมาได้ พระพุทธดำรัสที่ตรัสว่าโปโนภวิกาก่อให้เกิดภพใหม่ ระบุถึงการเวียนว่ายตายเกิดไว้โดยตรง ในปัจจุบัน มีบางท่านกล่าวว่า พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสถึงการเวียนตายเวียนเกิดไว้ในพระไตรปิฎก ความเห็นนี้จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิประการหนึ่ง เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ คือความเห็นว่าภพขาดศูนย์ ที่ปรากฏในพรหมชาลสูตรเพราะเรื่องการเวียนตายเวียนเกิดนี้ ตรัสไว้ในพระสูตรแรกของพระพุทธศาสนาและพระสูตรอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก ลักษณะของตัณหา ที่ประกอบด้วยความยินดีพอใจ หมายถึงตัณหามีธรรมชาติติดใจ สิ่งที่ตนต้องการเหมือนน้ำย้อมหรือน้ำมัน ที่ผสมที่สัมผัสผ้าแล้วซึมซับอยู่ในผ้าฉะนั้น ลักษณะประการสุดท้าย คือความเพลิดเพลินในภพและอารมณ์นั้นๆหมายถึงตัณหา ทำให้หลงผิด เข้าใจว่าภพและอารมณ์นั้นๆเป็นของดีงามน่าเพลิดเพลิน เหมือนโซ่กรวน ที่ผูกไว้มั่น เราสัตว์จึงเพลิดเพลินด้วยอำนาจของตัณหา เช่นคนที่มีฐานะร่ำรวย ย่อมพอใจสถานภาพของตนว่ามีความสุขสมบูรณ์กว่าคนอื่น แม้คนยากจน ก็พอใจสถานภาพของตนเช่นเดียวกัน จึงทำงานเลี้ยงชีพตามสมควร ไม่ใช่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น แม้สัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในภพภูมิต่ำกว่ามนุษย์ก็พอใจสถานภาพนั้นๆของตน ในสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์ ได้เกิดเป็นคนเข็นใจ อยู่ใกล้แม่น้ำจำปา ท่านได้เห็นสมบัติของพญานาคจำเปยยะ แล้วเกิดความพอใจ จึงให้ทานรักษาศีล แล้วปรารถนาสมบัตินั้น ต่อมาเมื่อเสียชีวิตแล้ว ได้ไปเกิดเป็นนาคราชจำเปยยะอยู่บนบัลลังก์ ท่านพบว่า ตนมีรูปร่างเป็นงูใหญ่ ขดอยู่ได้เกิดความสังเวชใจว่า ไม่ควรปรารถนานาคสมบัติ แต่ควรปรารถนาสวรรค์สมบัติที่ดีเยี่ยมกว่านาคสมบัติ ต่อมาท่านได้พบกับนางนาคที่แปลงร่างงดงามเหมือนนางอัปสร มาฟ้อนรำขับร้องปรนเปรอ จึงเกิดความพอใจ แล้วแปลงร่างเป็นเทพบุตร รื่นรมกับนางนาคเหล่านั้น จะเห็นได้ว่า แม้สัตว์เดรัจฉานก็เพลิดเพลินยินดีอยู่ในภพภูมิของตน ในปัจจุบันมีกล่าวสอนกันว่า ภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็น คืออยากเป็นนั่นเป็นนี่ หรืออยากเกิดอยากมีอยู่คงอยู่ตลอดไป ส่วนวิภวตัณหา คือความไม่อยาก ในวิภพ คือความทะยานอยากในความไม่มีไม่เป็น อยากไม่เป็นนั่นอยากไม่เป็นนี่ ความจริงแล้วความอยาก นับเข้าในกามตัณหาอยู่แล้ว ส่วนความอยากไม่มีไม่เป็น ปราศจากลักษณะของตัณหาข้อที่สองและสาม คือประกอบกับความยินดีพอใจ และความเพลิดเพลินภพและอารมณ์นั้นๆบางแห่งอธิบายว่า วิภวตัณหาคือความไม่อยากมีไม่อยากเป็น เช่นไม่อยากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่อยากเป็นคนจน ความไม่อยากดังกล่าวไม่จัดเป็นตัณหา เพราะปราศจากลักษณะของตัณหา ข้อที่สองและเศษสามเช่นเดียวกัน ความไม่อยากนั้นจัดเป็นโทสะอย่างอ่อน ที่มีลักษณะปฏิเสธเป็นห่วง หรือโทมนัสน้อยใจ สรุปว่า กามตัณหาเป็นความพอใจในกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ภวตัณหาเป็นความพอใจที่ประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิ ส่วนวิภวตัณหาเป็นความพอใจที่ประกอบด้วยอุเฉททิฏฐิ ตัณหาทั้งสามประการดังกล่าว เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ย่อมเกิดในใจ และตั้งอยู่ในรูปนามที่น่ายินดีพอใจ ถ้าจะจำแนกก็ออกเป็นสิบกลุ่มคือ